พี่น้องพี่น้อง
มีนทิงมีนทิงแล้วกัน
ทิง
มีนทิงแล้วกัน
เอ๊ะทิงทิง
อ้าว
มีนทิงแล้วกัน
มีนทิงหรือทิงมีน
ทิงมีนหรือ
อ่ะฮะ
ให้เลือกอะไรมีนทิงหรือทิงมีน
ทิงทิง ทิงมีน
แล้วแต่เลย
เออ
ทิ้งดีกว่า
เออ จริงๆตอนที่เพื่อนแซวเราถามเพื่อนไหมว่าทำไมถึงแซว moment นี้ออกมา
ก็ ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวมาจากในเน็ตอีกทีนึงครับ ที่แบบว่า
ในเน็ต
ในเน็ต
หรือโซเชียล
นั่นแหละครับในโซเชียล
ในโซเชียล
ครับก็ส่วนใหญ่เขาจะแซวจากในโซเชียลมากกว่าอะไรแล้วก็เพื่อนเห็นว่าเอ้ยนี่เขาจับจิ้นกันเลยอย่างเงี้ยครับแต่
ครับ
แล้วเราไปอ่าน feedback เขาเหรอ
เอาไม่ครับเขาแคปมาให้ดูมันจะมีไลน์กลุ่มในทีมอ่ะ
เขาชอบแบบว่าแท็กมาอะไรเงี้ยใช่แท็กมา
แต่เขินมาเวลาเขาแซวมันจะทำให้ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างหรือว่าใกล้ชิดกันอย่างยิ่งกว่าเดิม
เออไม่มีระยะห่าง
โหไม่อ่ะผมกับมีนผมว่าผมกับน้องสนิทกันนานแล้วอะครับ สนิทกันนาน
คำยิ่งแซวยิ่งสนิทกว่าเดิมยิ่งใกล้ชิดกว่าเดิม
โอ้ คือจริงๆอ่ะผมกับมีนนะแล้วก็กับคนอื่นในทีมอ่ะเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
ครับผม
คือเพราะว่าบาสมันเป็นกีฬาประเภททีมด้วยครับแล้วก็เราก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราผูกพันอะไรเงี้ย
เรียกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆจั๊กจี้อะไรอย่างเงี้ย
ใครจะไปรู้
อ๋อมา
เออ
อ่ะใครจะไปรู้คือไง
อ่ะยังไงยังไงอะ
ครับ
ใครจะไปรู้คือไง
ผมก็สับสนแล้วเนี่ยตอนนี้
แล้ววันนั้น
<laughs> เอาดี
ก็อาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการหยอดกันด้วย
อย่าเอาดีๆนะ
ๆอ๋อครับผม
มีหยอดว่าอะไรนะ
ไม่ผมบอกว่าเออเสียแต้มไม่แคร์เสียแกไม่ยอมครับผมไม่เพราะปกติอยู่ทีมด้วยกันไง
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
พี่ทิงเขาดูแลดีไหมคะมี
อ๋อดูแลดีครับดู take care ดีครับ
แล้วพี่ทิงก็เลยตอบกลับไปว่า
เมาได้ที่เดี๋ยวพี่โทรไป อ่ะไม่ผมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นรายการสดไง
จริงเหรอ
รายการสดรายการสด
พี่ ใช่
คนนึงประโยคดุดันอีกคนนึงคือแบบว่า soft gel มาก
อันนี้มันเหมือนมันอ่านมาแล้วไง
อ๋อเตรียมมาแล้วเหรอ
ของผมนี่คือมันเข้าที่ผมทีเดียวผมก็เลยงง
ไม่แล้วคือพี่ทิงก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะส่งอะไรไปให้
ใช่
กลัวผีผลักไหมคะผีบ้าผีบ้า
อ๋อไหนอะผมอยากเห็นหน้าผีอะตอนเนี้ยผมอยากเห็นหน้าผีอะ
พี่บากเลย
เป็นไงบ้างพอคนจับจิ้นมากๆมันมีเขินแล้วเขาถึงขั้นเชียร์ว่าสักเรื่องไหม
ผมถ้าเขินเขินไหมอ่ะผมว่าผมกับมีนมันเราอันนี้กันแล้วครับเรารู้กันอยู่แล้วอะ
เกินจุดเกินจุด
วันนี้กันแล้วไหม
หมายถึงว่า
เกิน
อ๋อ
กันแล้ว
เรารู้อยู่แล้วว่าเราสนิทกันมารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงมีนเป็นยังไงเรารู้ไง
ใช่
ตอบดีๆนะเธอแสดงว่ามีนก็รู้
เอ้ยพี่เป็นไร พี่เป็นไร
อ่ะถ้าสมมติเลยถ้ามันจะต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
เออมันสามารถไหม
โอ้ผมกลัวตลกกันเลยขำอะผมกลัวขำอะ
ทำไมอ่ะ
คือผมว่าท้องแข็งตายเอางี้ดีกว่า
จริง
มันผมว่ายิ่งสนิทอะมันเล่นยากครับสำหรับผมนะแบบว่าถ้าสมมติผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเรามาร่วมกันในฐานะนักแสดงมันโอเคแต่ว่ามีนกับทิงมันเหมือนแบบว่า
เล่นยากนะ รู้กันอยู่แล้วอะ
รู้กันตั้งแต่เด็กอะมันเลยแบบมองเราไม่ได้มองว่าน้องมันเป็นนักแสดงผมเป็นนักแสดงผมก็ยังมองว่าเออมันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนผมก็ยังเป็นพี่ที่โรงเรียนมันอยู่เงี้ยก็เลยแบบ
แต่นะวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วอะถ้ามันต้องสวมบทบาทมันไหวไหม
ครับ
เอา
อามีกับมี
ไม่เหงื่อตก
ปาดเหงื่อเลย
กังวลไหม
เธอ
มี
ยาก
อย่างเงียบสิ
กังวลไหมด้วยความที่เรามีประสบการณ์มาก่อนเราถ้า จะต้องตามพี่อย่างเงี้ย
ไม่แต่เหมือน
โอ้ โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้ โอ้ไม่ได้
อะยังไงยังไงมียังไงบ้างกังวลไหมที่ต้องเล่นร่วมงานกับพี่เขาอะ
ไม่ได้ ก็น่าจะเป็นงานยากครับผมถ้าสมมติว่ามีติดต่อมาก็ยากฮะยาก
ครับ
อ่ะเรากระทิงอ่ะ
คิดอยู่คิดอยู่กระทิง
ผมคิดอยู่ว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
<laughs>
ทำไมหลุดทุกเฟรม
มันยากอะพี่
ผมว่าหลุดแน่นอนคือขำแน่นอน
มันหลุดเอาความรู้สึกตอนนี้ผมว่าผมไม่ได้
โอเค
เอาความรู้สึกตอนนี้นะไม่ได้
อ่ะแต่ถ้า3 2 1 action ได้
โอ้ หมายถึงความรู้สึกตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยยังไม่ได้
อ๋อ
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
อ่ะแต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขายังจับจิ้นอยู่เรา
รอเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ครับ แต่
มีฮีเสิร์ฟมะ
ไม่มีครับ
อีเสิร์ฟ
เสิร์ฟไงเสิร์ฟแบบ
อ๋อไม่มี
อ๋อเซิร์ฟเหรอ
พี่ต้องถามพี่
มีเล่นเล่นกันอยู่แล้วเราชอบเล่นกันอยู่แล้วครับ
เล่นกันอยู่แล้วครับ
ครับผม
เอาผมไปทางนักแสดงดีกว่าแบบว่าเรื่องแบบเล่นเรื่องเดียวกันอะไรแบบว่าเป็น
อ่า
เรื่องทางปกติอะไรเงี้ย
เป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้องได้ไหมพี่น้องได้ไหม
ได้
พี่น้องถ้าเป็นแบบ
พี่น้องได้เล่นเป็นพี่น้องกัน
barter
เพื่อนรักได้ไหมเพื่อนรักได้ไหม
ได้ครับ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักได้
รักเพื่อนอ่ะ
โอเค
รักกันมากนะรัก
ฮะ
รักเพื่อนอ่ะ
กันมากๆอ่ะ
รักเพื่อน
รักเพื่อน
เออ
เออรักเพื่อน
ก็รักเพื่อนนะ
เออ
ไม่ใช่
<laughs> มันต้องมิตรภาพไงมิตร่ภาพ
คือ พี เขาถามแบบว่าเหมือนคำถามแบบว่ามันไปทางได้หลายทาง
ไม่มีน่ะเขาชำนาญไงแต่ว่าพี่ทิงเขาแบบ
ครับ
ถ้าชำนาญ
ว่า
ครับ
เออพี่
เออ
เขาไม่เคย
ไม่ถนัดเวเขาไม่ถนัดเวนี้
ใช่ใช่โห แล้วไม่เยอะด้วย
อะถามจริงทิงเขินไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เขิน
เออ
ครับ
แต่ดูเหมือน แต่ดูเหมือนมีไม่ค่อยเขินนะ
ฮะผมชินผมก็ชินกับเขา
มีน่าจะสัมภาษณ์บ่อยมั้งครับ
ผมชิน
อ่ะแต่จริงๆให้คะแนนความรู้ใจกันนะ เออ
โหรู้ใจเหรอคือแบบมองตาก็รู้ใจ
ได้ครับ
มอง
ไม่เล่นเล่นบาสด้วยกันบ่อยอะรู้ว่าจังหวะไหนพี่ทิ้งเข้าแล้วผมจะสอดบอลหรือว่าอะไรอะคือแบบรู้ใจกันรู้ใจกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่
เล่นกันบ่อยเล่นกันบ่อย
ใช่ ครับ
จริงๆมันในเวเพื่อนรักได้ไง
ครับ
อ่า
เพื่อนรัก
เห็นไหมล่ะ
อ่า
แป๊บหนึ่งมีนคิดตลอดเวลาเอ้ยกระทิงคิดตลอดเวลาเลยว่าภาพที่ออกมาเป็นไงวะ
อย่าเด็ก กระทิงแบบว่าเฮ้ยจะตอบไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนรักยังไงวะ
<laughs>
คือผมเข้าใจเพื่อนรักในสำหรับผมนะ
ใช่ไงเพื่อนรักแล้วรักเพื่อนไง
อ่า เราก็รักเพื่อน
ใช่ใช่อย่างนั้นเลย
feel เพื่อนไง
ได้อะ
feel รักรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็แจ๋วเหรอ เขียนบทตลอดเลย เออแต่ว่าหลังจากนี้คนจะจิ้นกันไม่ติด
ก็
ผมว่าส่วนตัวผม ไม่น่านะ
ส่วนตัวเออส่วนตัวก็เพราะพวกเราเล่นกันอยู่แล้วครับก็แล้วแต่แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าเกิด moment สร้างความสุขให้คนอื่นก็โอเค
ใช่ครับแต่ไอที่เขาไปจับจิ้นอะไรอย่างงี้ผมก็โอเคนะเพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าแต่คือผมรู้กับน้องว่าผมกับน้องเนี่ยเราประมาณนี้เรารู้กันอยู่แล้วครับ
เรารู้กันแค่สอง
รู้กันแค่สองคน
ผมอยากรู้บ้าง
โอเค
โอเคค่ะซับหน้าค่ะ
โอเคโอเค
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ